สวัสดีทุกๆคนเนาะเอฟซี 4, ทางดราทางไทยขึ้นงานเนาะวันนี้ทาคลิปนะพี่น้องโบหัวจะเห็ดคลิปยังตอนนี้ว่าพ่ออยู่แพร์กระสาเนาะนี่หมู่บ้านแพรกระสาหมู่บ้านอุบลศรีเนาะตอนน,อนนี้วันนี้วันยุทธกำลังจะไปหาแฟนนั่นเองบรรยากาศก็จะประมาณนี้้อทุกคนบ่มีเวลาทําคลิปเนาะเพราะว่าทาแต่งานนั่นเองทําแต่งานตลอดเลยเข้างานบ่ายสาม เลิกงานตีสี่บางวันตีสี่บางวันตีหานอนตื่นบ่ายสองอาบน้ำไปทำงานแบบนั้นทุกวันพี่นนองคือบบฮูว่าจะเฮตดบฮูวา่วาจเจเฮคชิปอยังบมมีเวลาทำชิปนั่นเองเนาะบบฮูว่าเะเฮตชิบยังห้ทุกคนเลยครับเลยครับส้มนั่นเองเนาะคือน,าน่านตั้งแต่ยายมาจากปัจเจนินคือ กับว่มีกับว่มีเวลาทาคลิปอีกเลยเนาะเพราะว่าเหมือนซีวิตจะวนเบี้ยแต่กับการทํางานตื่นไปทํางานเลิกงานเข้านอนมีเวลาอยู่แค่นั้นเนาเพราะว่าให้ง่ายกลางคืนจะบุคคยมีเวลาเหมือนทํางานกลางวานนันเนาะเลิกง่ายเข้าห้องเขายังมีเวลาทาคลิปแต่นี่ว่มีเลยพี่น้องเลยอย่างก็คือเขาอยู่เขาอยู่กับเขา มันก็เลยว่เป็นส่วนตัวการจะทำคีนโนตนขึ้นนี่มันกับวเป็นส่วนตัวเนาะต่างจากที่ยูบาร์จีนได้หลลักตอนนี้คือมีแต่เงื่อนเดือนว่มีหลายหล้เสริมมันยู่ปร์จินด้วยตอนนี้กำลังจะไปหาแฟนเพราะว่าวันหยุดทำงานเดือนหนึ่งมีวันหยุดหนึ่งวันมีวันหยุดก็คือต้องลางลางลาน ทั้งหมดางลานแล้วเสร็จประมาณตีหาเข้าห้องอาบน้ำนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบพกมุงเสาแล้วเนาะคือบ่บ่ได้นอนด้วยตั้งแต่ตั้งแต่เข้างานไปสามจุดถึงตอนนี้คือ,อยังบ่ได้นอนเด้วยคือต้องไปไปเลยเนาะพี่นอ้องบรรยากาศตอนนี้จะให้บอกบรรยากาศตอนเช้ารถนนแพรก่กระสาถนนแพรก่กระสาเนี่ยเห็นปะป้าเนี่ย ียบรรยากาศตอนเศร้าพี่น้องเพื่อว่ารถเยอะนะเพราะว่าทุกคนก็ต้องไปทํางานนะเนาะตอนเศร้าตอนแรกขึ้นรถเยอะมากๆบรรยากาศคือบอกว่าดีแห้งนะว่างว่างกับเม้นขยะเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นภูเขาภูเขาขยะเนาะถ้าร่มพัดมาทางนี้คือเม้นมากๆทํางานอยู่กับจนตรอในายฮะผาพิษปานะพี่น้าพรก็ว่าเม่นนอกเพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเลยคือข้าอยู่ไหนนะไน้วูบบัวหัวน้ำเขา คือแบบว่าโอกาสที่จะได้ออกมาเศร้าๆนี่คือแถวบอคอยมีเนาะเพราะว่าทำงานมีแต่เลิกเกือบเท้าเขาง่ากีขี้กียจไปบรรยากาศเศร้าๆแบบมีแถบุมมี่เนาะแต่โมนี้ได้ยุดเนาะก,ก็เลยได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆถนนแพรกษาเนะบ,านะาบางปูเนาะนึกว่าบางปูรถยึ้จะเยอะเนี่ยก็ว่าถนนน่ากลัวนะเพราะว่านะมีการย้อนซ้อนยากัเพลื่อนย้อนซ้อนกันตลอดเลย อัตรายนะขอนข่าวจีนอัตรายล่อรถตะวันรถจะเป็นรถสองแถวเนาะเอเวอรสต์การงวงนอนพี่น้องยังโมเดลนอนเลยตั้งแต่บ่ายสามของหมู่บ้านจนตอนนี้หกโมงเสาร์ก็ย่างโมเดลนอนเลยอาบน้าก็ออกมาเลยนะประวัง ล่างลานล่างลานล้วก็ออกมาเลย <S <S รเบรรยากาศประมาณนี้บอกว่าันรถมากาหรือเปล่าวะเนี่ยชาวบขาขน,นบรถเข้าคือบทจอดเนาะข้าแดนไว้เขาคงไปรับคนงานนะมั้ง บรรยากาศตอนเช้าก็จะคึกคักประมาณนี้นะง่วงนอนทุกคนจะเป็นคลิปสันส้นๆนะเพราะว่าบม่พ่อกับโมโหจใจกินยังไงทุกคนอ่ะเบิ่งบูโมโหจใจกินยังไงทุกคนอ่ะเบิงนะ่งเนาะน,นานๆจนอาจจะเริ่มกันแล้วมั้งพี่น้องถ้งามีเวลาก็อยากทำลิปนะแต่ตอนนี้บมโหเข่าวสารแบบได้โมโหเรื่องเลยเพราะว่าบ่ได้ติดตามเลย มันบมีมวลาหรนะมีแต่เวลาทาํางานเขาง่ายคือทํางานคืองานจ,าจริงๆถ้าจางจากที่อยูปราจินมากๆกยอยู่ปาจีนเรามีเวลานะเพราะว่าเป็นทํางานกลางวันํามากกับเขาห้องอยู่ในห้องเก็มีเวลาทํางาน บรรยากาศตอนเช้าๆประมาณนี้ชีวิตต้องดินหล่นเนาะทุกคนตื่นสามากรอะออกจากบ้านไปทำงานข้ามาก,กับเขาบ้านประมาณนั้นสบรรยากาศดีนะเมื่อฝนจะตกเมื่อฝนจะตกเนะี่ยี่นองบรรยากาศดีมากๆเลย ิปนี้ก็จะประมาณนี้เนดะ้อทุกคนแตวพบกันใหม่กิมหนาสบายดีเนาะแตวพบกันใหม่นะถ้ามีเวลาทำคลิปจะทำคลิปในหะ้ทุกคนได้เบิ่งเนาะอย่าฝ์เ่าดื้อกันเนะด้อแตวพบกันใหม่กิมหนาสบายดี